ค่ะนะก็เราก็มาคุยกันเนาะค่ะว่าอาจจะมีบางคนที่เข้ามาดูคลิปอาจารย์น่ะ แล้วคอมเมนต์ว่างมงาย อืมมันก็แค่เส้นลายมือตรงนี้ ก็อยากจะบอกให้นะคะว่าถ้า คนที่ศึกษาธรรมะสายกรรมฐานสายปฏิบัติ ก็อย่าเข้ามาดูเพราะว่าอันนี้ เมื่อคุณอยู่ในทางโลกเอ้ยทางธรรมคุณก็อย่ามาวุ่นวายทางโลกเพราะว่าอันนี้มันเป็นวิชาของทางโลก ต่อให้คุณเป็นคนปฏิบัติธรรมยังไงชีวิตคุณก็ต้องเกี่ยวกับทางโลกอยู่ดี คุณก็ต้องทำมาหากินอยู่ดี ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในสายธรรมสายปฏิบัติ คุณ จะเก่งสักแค่ไหนจะสำเร็จอรหันต์สักแค่ไหน คุณก็ยังต้องมาใช้ชีวิตทางโลกเกี่ยวข้องกับทางโลกอยู่ดีเพราะว่าคุณต้องกินต้องใช้ตราบใดที่คุณยังมีขันธ์ห้า เพราะว่าขันธ์ห้านี่แหละมันคือตัวทุกข์ ตัวทุกข์มันเป็นสมมุติทุกอย่าง เพราะว่า เพราะฉะนั้น ตราบใดที่คุณมีขันธ์ห้า คุณต้องเข้าใจต้องมีปัญญาว่าอันนี้เป็นวิชาทางโลก และก็เป็นวิชาที่สามารถพิสูจน์และ จับสถิติเข้ามาได้เพื่อเป็นการนำทางชีวิต คนที่เขายังเข้าไม่ถึง เขาเรียกว่า สำเร็จ เรื่องของการ เขาเรียกอะไรนิพพาน หรือว่ายังไม่สำเร็จ ในถึงขั้นปัญญา เขาก็ต้องมาแบบว่าหาผู้รู้เพื่อที่จะก้าวขึ้นไปถึงการที่เราทำหน้าที่ตรงนี้ ในการเป็นผู้ที่ถอดเขาเรียกว่าถอดรหัส ถอดรหัสตัวเนี้ยมันไม่ได้มาจากไหนนะมาจากเรื่องของธรรมะทั้งนั้นเลยนะคะเส้นที่อยู่บนฝ่ามือของพวกคุณเนี่ยคุณอย่าคิดนะว่า มันมาจากที่ไหนไม่มีที่มามันมาทุกเส้นนี่มันมาจากบอกเลยว่าตัวตนของคุณ คุณทำอะไรไว้ เขากำหนดอะไรมาของคุณนิสัยตัวตนของคุณการกระทำของคุณทำอะไรไว้มันบอกหมดแหละเนี่ย มัน มันสามารถอ่านชีวิตของคุณในเรื่องหลักธรรมได้หมดแต่อยู่ที่ว่าอาจารย์ผู้ชี้แนะเขาจะชี้แนะไปในทางสายมูสายโลภสายหลงสายงมงายหรือเปล่า ถ้า อย่างตัวอาจารย์เองต้องบอกเลยนะว่าไม่เคยแนะนำให้ ลูกค้าเดินอยู่บนสายโหรมาเกือบสี่สิบปีไม่เคยแนะนำให้ลูกค้า งมงายแล้วก็จะให้ความรู้ลูกค้าและก็ไปดำเนินชีวิตของตนเองอยู่ในหลักของธรรมะ ด้วยปัญญา เพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จก้าวหน้าขึ้นทั้งชีวิตทางโลกและทางธรรมเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาคอมเมนต์ โปรด